สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี Honda CTX เจ็ดร้อย เป็นตัวรหัส DCT มานำเสนอกัน นะครับ คือ Honda CTX เนี่ย ตัว เจ็ดร้อย เนี่ย มันมี สอง รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น เอ็ม ที ก็คือเกียร์ธรรมดากับรุ่น อ่า DCT กับรุ่น N N ก็คือเป็น DCT นะครับ คันนี้เป็นรุ่น N นะครับ เป็น DCT แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถออกศูนย์ อ่า Big Wing นะครับ ราคาตอนออกศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสน กว่านะ สามแสน ปลายๆถ้าจำไม่ผิดนะครับผม รถคันนี้รถปี สองพันสิบห้า ในเล่มนะครับ ซื้อและจดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบห้า เจ้าของเดียวมือเดียวในเล่ม เพราะฉะนั้นรถมีการดูแลรักษาดี มากๆ ถ้า ผมเห็นสภาพรถเนี่ย ถ้าผมไม่เปิดเลขไมล์ดูเนี่ย ผมต้องบอกว่ารถคันนี้วิ่งน้อย <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะ นะครับ แต่คันนี้อ่าสภาพคือรถสีเดิมทั้งคัน แล้วก็สภาพดีมากนะครับ ดูสีเขาเนี่ย คือเงาแวบอะ รอยขนแมวเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ขัดสีนะ เนี่ยสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะ คือรถปี สองพันสิบห้า ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เก้า ปีนะครับ ถ้ารถจอดตากแดดหรือไม่มีการดูแลรักษาเนี่ย สติกเกอร์ตรงนี้ไปหมดแล้ว ลอกหมดแล้ว รวมถึงพวก อ่าตัวหนังสือต่างๆนะครับ เนี่ย สภาพดีมากนะครับ พวก ปั๊มเนี่ยยังสวยอยู่เลยอ่ะ ยังใหม่อยู่เลยดีกว่า ยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย มือเบรกเนี่ยใช้จน มันมันซีดตรงที่เราจับบ่อยๆอะนะ แสดงว่ารถคันนี้มือเบรกเดิมแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนมา เพราะฉะนั้นก็คือรถไม่มีการล้มมานะครับ รถสวยนะครับ รถสวยดีนะครับ สีสวยเนี่ยสติกเกอร์ เอ บี เอส เดิมยังอยู่เลยนะครับ รถสวย ไฟหน้าก็ยังใสอยู่นะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกด้วยนะ โดยปกติเนี่ยไฟหน้ามันจะหม่นหมองซีดเหลืองตามกาลเวลา แต่นี่ยังใสอยู่เลย นะครับ ชิวหน้าเป็นชิวแต่งนะครับ คันนี้ของแต่งผมไล่เลยแล้วกัน ที่เห็นคือชิวหน้านี่เป็นชิวแต่ง เดิมจะไม่มีชิวนะครับ เดิมมันจะรุ่นล้นๆเลย เป็นมันเป็นสไตล์ cruiser นะ แต่คันนี้ใส่ตัวชิวแล้วก็แบบปรับระดับได้นะ แข็งแรงมากนะครับเนี่ยแข็งแรงมากนะครับ เป็นชิวแบบ touring เลยเนี่ย แล้วก็หนามากนะครับ ความหนาของชิว คือไม่ได้ชิวบ้านเราแน่ ถ้าชิวบ้านเราเนี่ยมันจะบาง แล้วมันจะไม่แข็งขนาดนี้นะครับ เนี่ยแข็งมาก นะครับ มีกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ พร้อมจอนะครับ มีจอมาให้เลยนะครับ ก็ข้อดีเวลาขับอยู่เนี่ยใช้ตัวจอแทนกล้องหลังได้เลยนะ แทนกระจกข้างได้เลยนะครับ มีกล้องด้านหน้าอยู่นี่ แล้วกล้องด้านหลัง มีการ์ด หม้อน้ำนะครับ ตรงรุ่นของ ซี ที เอ็กซ์ เลยนะครับ มี crash bar พร้อมกับตัวกันล้มของ Motowolf นะครับ มีที่วางแก้ววางขวดน้ำของ Motowolf มีสองข้างนะ ซ้ายขวา นะครับ มาถึงด้าน นี่เบาะมีการเสริมเบาะนะ เสริมเพิ่มความนุ่มนะ คือเบาะเนี่ยที่ผมลองขับเนี่ยนุ่มมากแล้วก็นั่งสบายเหมือนกับตรงนี้มันเป็นแอ่งลงไปนะ มันก็รับช่วยดันหลังดีมากเลย เบาะตรงนี้ดี นุ่มคือเจ้าของน่าจะเสริมมาสำหรับขี่ทางไกลนะครับ กล่องแน่นอน นะครับ รถสาย touring cruiser แบบนี้ กล่องสามใบ กล่องหลังเนี่ยของชาร์จรุ่น เอส เอส สามสิบเก้า นะครับ ก็คือ สามสิบเก้า ลิตรนั่นเอง กล่องด้านข้างนะครับ ก็เป็นกล่อง อ่า รู้สึกว่ากล่องด้านข้าง จะเป็นของ Hero X ยี่สิบสอง แล้วเขาเอาสติ๊กเกอร์ Honda มาติดตรงนี้ก็สวยดีนะ มันเหมือนกับถ้ามองมันผ่านเนี่ยเหมือนกับกล่องตรงรุ่นเลยนะ อ่า แต่นี่ก็คือเป็นกล่องที่ อ่า กล่องข้างนี่เป็นการเป็นเป็นการอ่าทำขามายึดแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบคือนี่ มีตัวเสริมเลยนะ คือเสริมกันล็อกของกล่องนะครับ โดยปกติเนี่ยกล่องมันจะมีจุดยึดแค่จุดเดียวนะครับ แต่นี่เขาเสริมมาซ้ายขวาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง เอ่อที่ผมเจอบ่อยเนี่ยรถที่ใส่กล่องด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยมันสั่นมันจะดังก็ก็ก็แก๊กก็แก๊กมากเลย แต่ว่าคันนี้ถือว่าไม่ดังเงียบมากนะครับ โดยปกติรถส่วนใหญ่แล้วในตระกูลซีรีส์แบบอ่าที่มีกล่องข้างอ่ะส่วนใหญ่จะดังนะ ยิ่งกล่องพลาสติกด้วยนะครับ เนี่ยเขามีตัวเสริมยึดมาให้ โอ้ยโทษทีครับผม ส่วนอ่าตัว rack ท้ายเนี่ยของออโตบาน <coughs> โอ้ย ไม่โดนอะไรมาไอแขกๆอ่าอันนี้เป็นกล้องหลังนะครับนี่รถสวยนะรถสวยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวเรียบร้อยทะเบียนทะเบียนนี้เลยนะครับห้ากส เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดนะครับยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องเปลี่ยนนะผมจิกมาเนี่ยรถยางยังนิ่มยังใหม่อยู่เลยนะครับยางยังไม่ต้องเปลี่ยนปิดเปลี่ยนดีด้วยเนี่ยเปลี่ยนของแบ็คแหลกมานะครับนี่ นี่ จานดิสหนาๆเลยนะแสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ใช้มาไม่นานจานยังหนาอยู่เลยนะครับแต่รถคันนี้ต้องบอกว่าไมล์เยอะนิดนึงนะไมล์น่าจะ แปดหมื่น กว่าโลแต่ผมให้คุณดูสภาพแล้วกันสภาพเนี่ยมันเหมือนกับรถวิ่งประมาณสัก สองสามหมื่นโลเองอะเพราะว่ารถสภาพดีมากนะครับ นี่ ดูนะ โซ่สเตอร์นะนี่สเตอร์ เรียบร้อยดีนะครับสเตอร์สวยเลยนะครับ เออแล้วกล่องท้ายรุ่นนี้ผมชอบมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวเนี่ยช่วยอะไร ช่วยเวลายามค่ำยามค่ำคืนนะทำให้รถเนี่ยมองข้างหลังข้างหลังเรามาเนี่ยเห็นชัดเจนว่ารถเราเป็นรถขนาดไซส์ใหญ่มีกล่องด้านข้างนะครับมีนวมพิงหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนุ่มๆเลยนะครับสำหรับคนซ้อนเบาะนี่ของน้อยหน่อย หน่อยวัดด่าน <laughs> นะครับร้านดังอยู่แล้วเจ้านี้นะครับช่องเก็บของมีให้นะครับด้านหน้านี้นะแต่เก็บได้น้อยมาก นี่กล่องนี้บรรจุน้ำหนักได้ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ก็สติ๊กเกอร์ดีอยู่เดิมโรงงานเลยนะ ก็ใส่พวกมือถือได้ใส่ถุงมือได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องอ่าเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันตรงนี้มีกุญแจล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ฝานี้ก็เปิดปิดได้ ล็อกได้อยู่ ปิดได้อยู่นะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นของนโปเลียนนะครับ นี่เป็นของนโปเลียนแท้เลยนะ ดีมาก ปรับจริงๆมันปรับออกได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะ มันมันใหม่มากเนี่ยปรับอย่างนี้ก็ได้นะ คือถ้าเกิดวิ่งทางไกลเนี่ยปรับอย่างนี้ไปเลย ขับสบายนะครับ เป็นแบบตัดแสงนะ นี่ เป็นรุ่นเลเลอะไรเนี่ย Raysave นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอันนี้เพิ่มมา อันนี้ผมว่ามันดีนะ เพราะว่ามันอย่างน้อยเนี่ยมันช่วยมองเรื่องของกล่องด้านข้างนะครับ กล่องด้านข้างเนี่ยมุมมอง ก็แต่ถ้าเกิดใช้ในเมืองเนี่ยนี่ผมชอบกระจกนโปเลียนตรงนี้ ก็ผลักเข้านะครับ มุมมองก็จะอ่ายังเห็นได้อยู่ ยังเห็นข้างรถได้อยู่นะครับ แต่ว่า อ่ามันก็จะทำให้เรามุดง่ายขึ้นนะครับ แล้วรุ่นของ ดี ซี ที เนี่ยก็จะมีตัว เบรกมือนะครับ นี่เป็นเบรกมือนะ ล็อกล้อหลัง เวลาปลดก็ต้องง้าง แล้วก็กดตรงนี้นิดหนึ่งกดคืน นะครับ อันนี้รุ่น เอ็ม ที จะไม่มีนะครับ นี่ไม่มีคลัตช์นะ เป็นออโต้นั่นเองนะครับ ที่เท้าก็ไม่มีเกียร์นะครับ เพราะว่าเกียร์เป็นระบบไฟฟ้าอยู่แล้วใน S Sport Mode D Mode นะครับ แล้วก็เกียร์ว่าง แล้วก็มีออโต้ manual ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ อ่ากุญแจนะครับคันนี้ได้มาครบสองดอกนะครับ กุญแจแท้จากโรงงานเลยนี่ใหม่มาก เจ้าของดูแลดีนะ ดูดอกกุญแจเขาสิ อันนี้เป็นกุญแจกล่องนะ แต่กุญแจกล่องเนี่ย เจ้าของเขาอ่าทำหายไปชุดหนึ่งมันก็เลยเหลือชุดเดียวนะ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาหรอก เดี๋ยวผมจะปิดกล่องข้างนี้ให้กัน โอเค กล่องนี่คือสามารถจะยกออกจากตัวแหลกได้เลยนะ เนี่ย ดูไหมว่ามันไม่ดัง เห็นไหม ซ้ายขวาเดี๋ยวผมปิดก่อน ไปล้างรถมาแล้วก็เขาคงปิดไม่เป็น โอเค เนี่ย ดูแล้วกัน ผมเขย่าอย่างเงี้ย ยังไม่ดังเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นผมลองขับคันนี้แล้ว เรื่องของเสียงเรื่องกล่องเนี่ย ตัดได้เลยนะครับ เพราะว่า แน่น แน่นมาก มา เรื่องของของแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะ ก็มีตีนเป็ดขาตั้งข้าง อันนี้แบบต้องมีนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย ไปจอดที่ดินที่ทรายเนี่ย ขาตั้งจมรถล้มได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ประกอบและผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับนำเข้ามาทั้งคันนะครับ นี่ไม่ใช่ Made in Thailand นะ Made in Japan นะครับ นี่นี่เครื่องหมายมกนะฮะ คือรถสภาพดีมากนะครับ ผมว่าใครหาตัว ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เนี่ย ที่สภาพดีๆ แบบเนี้ย ในท้องตลาดนะ ผมว่าหายากละ ส่วนใหญ่จะโทรม แต่คันนี้ผมบอกให้เลยว่า กิฟนะครับ เล่มทะเบียนรอจากไฟแนนซ์กรุงศรีอยู่นะครับ นี่ผมให้ดูเลยนะ ลำดับที่หนึ่งอยุธยาคาปิตอลอันนี้รอเล่มจาก ไฟแนนซ์อยู่นะครับ นี่รุ่นแบบ ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอ็น ดี นะครับ ก็คือเป็น DCT นั่นเอง รุ่นปีคศ สองพันสิบห้า นะครับ สีแดงดำนะครับ ก็คือสีตามนี้เลยตั้งแต่กำเนิดนะครับ กุญแจสำรองมีครบนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับปึ๊บ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันปึ๊ด ไมล์เป็นดิจิตอลแล้วนะรุ่นนี้ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก กิโลนี่ Power Moto นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง เดี๋ยวสตาร์ทเลย นี่สตาร์ททีเดียวติดเลยนะ ระบบไฟทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์ ระบบ เอ บี เอส ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ไฟสูงไฟต่ำทำงานได้เรียบร้อย คันนี้ขาดอะไร ผมว่าขาดสปอตไลท์ไปนิดนึง เพราะว่าหลอดไฟหน้าของรถรุ่นนี้อ่ะ หลอดเดิมมันเป็นฮาโลเจนเนาะ เป็นหลอดไส้ ซึ่งถ้าให้แนะนำเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี จะเพิ่มความสว่างได้มาก แล้วก็ทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปหาสปอตไลท์มาติดตรงนี้สักคู่หนึ่งซ้ายขวา ผมว่าช่วยได้เลยนะครับ ซีลโช้คสวยๆนะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ โช้คยังสวยอยู่เลย เนี่ยรถสภาพดีมาก สภาพดีมาก ในส่วนที่มันยังไม่โดนไม่โดนซีลโช้คส่วนใหญ่น่าจะเป็นตามดหรือเป็นอะไรบ้างนะ เพราะรถมันผ่านมาเยอะอะ ผ่านผ่านมาเก้าปีแล้วอะ แต่ถือว่ารถยังสภาพดีนะครับหม้อน้ำเดิม ผมรถความร้อนอะไรทำงานปกตินะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีให้นะครับ สบายหน้าหลังนี่เบรกสบายๆเลยนะครับ ท่อเสียเดิมนะครับ นี่มีกล้องหน้ากล้องหลังปึ๊บ นี่ดูได้ นี่กล้องหน้า นี่กล้องหลังนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คนก็ไปใส่จอ Android เยอะนะ จอ Android เดี๋ยวนี้ก็ไม่แพง อันนี้มีตัวล็อกให้นะครับ ตัวล็อก อ่า ตัวล็อกชุดนี้เพื่อกันขโมยนะ กันกันขโมยมีตัวล็อกให้นะครับ หรือจะถอดเก็บไว้ที่ในกระเป๋าก็ได้เวลาไปจอดตามที่ที่มันซุ่มเสี่ยงประมาณนี้นะ แต่เครื่องยนต์เนี่ยดีมากนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของระบบไฟทั้งคัน มีไฟเลี้ยวทางหน้านะครับ โอ้สภาพ คันนี้เนียนกริบจริงๆอ่ะ พักคงพักเท้าคนซ้อนเนี่ย ผมว่าคนซ้อนนี่ยังไม่ค่อยมีคนซ้อนเลย แสดงว่าพี่เขาน่าจะขับคนเดียว มากกว่าคนซ้อนไม่ค่อยมีคนซ้อน เพราะว่ายางยังไม่สึกเลยนะครับ กล่องด้านข้างนี่สวยเลยนะ ไม่มีรอยนะ นี่ที่ชอบนี่คือไฟเลี้ยวตัวนี้ เวลามองด้านท้าย เห็นไหม ถึงแม้รถเป็นคันใหญ่นะ กล่องมันใหญ่ แต่ว่าพอมันมีไฟช่วงกล่องเนี่ย มันทำให้ปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวใครมาวิ่งมาชนท้ายเรา เพราะว่าเรามีไฟกันครับ แต่กล่องบนไม่มีไฟนะ กล่องบนไม่มีไฟ ประมาณนี้ เครื่องยนต์ดี คือรถคันนี้สมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วกัน ผมบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยหน้าจงหน้าจอเนี่ยใสๆสวยๆเลยนะครับ จอกล้องหลังนี่กล้องหน้ากล้องหลังกล้องกล้องบันทึกนี่ชัดๆแจ๋ว นะครับขออนุญาตดับเครื่องนะเหม็นควัน ของเดิมผมไม่ได้มานะจริงๆแล้วมันเป็นของที่เจ้าของใส่แต่งเพิ่มลงไปจากรถเดิมนะจะมีแค่กระจกเดิมที่หายไปนะครับเจ้าของหาไม่เจอนะครับแต่ถ้าเกิด ผมว่ากระจกตัวเนี้ยคู่เนี้ยต้องมี สามสี่ พันนะเพราะว่ากระจกนโปเลียนเนี่ยไม่ถูกราคาค่อนข้างแพงแล้วรุ่นนี้มันปรับได้เยอะมากนะครับอย่างที่บอกเนี่ยปรับปรับเข้าปรับออกปรับมุมอะไรเงี้ยปรับได้เยอะมากนะครับแข็งหน่อย ประมาณนี้นะครับกระจกแท้นะครับ สวยแล้วก็หายากด้วย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนใส่กันแล้วไอ้พวกนโปเลียนเนี่ย <laughs> แล้วก็รถดีช่วงล่างดีนะครับโช้คอัพเป็นโช้คอัพเดียว ตั้งตั้งอยู่กลางรถนะครับโช้คอัพหน้าเป็นโช้คคู่อยู่แล้วนะครับเรื่องของสเปครถคันนี้นะครับ ของแต่งก็จะมีประมาณนี้นะก็มีหลายอย่างอยู่นะไล่มาเลยชิวหน้ากล่องท้ายซ้ายขวา rack ท้ายออโตบานออโตบันนะครับกล่องท้าย Shard เอส เอส สามสิบเก้า ลิตร แคชบาร์กันล้ม Motowolf ที่ใส่ขวาขวดน้ำ Motowolf กระโดด Motowolf กระจกนโปเลียนรุ่น Raysave ตัดแสงชุดกล้องหน้ากล้องหลังของ Power Motor Moto นะครับกาดหม้อน้ำ Foace Racing เสริมเบาะนุ่มนั่งสบายตีนเป็ดขาตั้งข้างโอ้โหของแต่งก็ใช้ได้อยู่นะและที่ผมชอบคือคันนี้ผมบอกให้เลยมันสภาพดีจริงๆเพื่อนๆนะครับมาดูมาดูได้คันนี้ใครหาอยู่เนี่ยผมว่าราคาแสนกลางๆเนี่ยน่าเล่นนะครับคันนี้ผมว่าไปเร็วแน่เลยเพราะว่ารถรถมันสภาพดีนะรถมันสวย นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ก็แน่นอนนะครับมันเป็น dual clutch อยู่แล้วก็เหมือนกับพวก เอ็กซ์ เอ ดี วี นะครับ Integra เอ็น ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ รุ่นตัว DCT อะนะก็เป็นอ่าเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับเป็น Duo นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflect นะครับแล้วก็ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่องยนต์แบบสองสูบสี่จังหวะนะครับเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ขนาด ซี ซี อยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบ ซี ซี นั่นเองนะครับจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับแล้วก็ น้ำหนักรถนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบแปดกิโลกรัมนะครับเป็นรถอ่าสกูตเตอร์แบบ cruiser นะครับ cruiser คือแบบนั่งเหยียดขาไปด้านหน้า แล้วก็นั่งมาด้านหลังตำแหน่งท่านั่งนี่ก็จะสะดวกสบายนั่งคือขับเป็นรถที่ตำแหน่งท่านั่งดีนะครับรถรถสไตล์ไอ้พวกตระกูล cruiser พวกเนี้ยนะครับล้อหน้าหลังนะครับล้อหลังขนาดสิบเจ็ดนิ้วยางเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เออล้อหน้านะแล้วล้อล้อหลังเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ หกสิบ สิบเจ็ดนะครับโอเคประมาณนี้นะถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับคันนี้ผมตั้งขายแค่ หนึ่งแส สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าราคานี้เป็นราคาที่ ไปเร็วแน่นะครับเพราะรถสวยจริง รถสภาพดี รถสวย แล้วก็แต่งมาเรียบร้อยแล้ว ใครหารถแบบ เอ่อ เดินทางเป็น cruiser หรือเป็นแบบกึ่งเป็น touring นะ นั่งสบายเดินทางได้ไกลๆ สบายๆ เพราะเครื่องยนต์เขาขนาดเอาหกร้อยเจ็ดสิบซีซีเนี่ย เหลือๆนะครับ แล้วก็คุณไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้ว กล่องข้างมีให้ กล่องหลังมีให้ กล้องหน้าหลังมีให้ช่วยในการ safety เวลาคุณขับขี่นะครับ ตำแหน่งท่านั่งดีทุกอย่างนะครับเออผมว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจนะครับสำหรับ Honda CTX เจ็ดร้อย DCT คันนี้นะครับ ถ้าสนใจไงติดต่อมาแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ